สวัสดีค่ะ หมอเหมี่ยวนะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะ วันนี้มาตอบคำถามโควิด สิบเก้า กันอีกรอบหนึ่งนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ถามเข้ามาว่า นะคะว่าหน้ากากอนามัยกับหน้ากากทางการแพทย์เนี่ยจริงๆแล้วที่ได้มาตรฐานเป็นยังไงนะคะ หน้ากากที่ได้มาตรฐานนะคะ แบบที่คุณหมอใช้ตรวจคนไข้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่า surgical mask นะคะ หรือว่าเป็นหน้ากากทางการแพทย์นะคะ มันจะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ ชั้นแรกนะคะ อ่าอันนี้ไม่ได้เป็นการโปรโมทสินค้าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เป็นการให้ความรู้นะคะ แล้วก็ตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ข้อสงสัยกันนะคะ อ่าหน้ากาก surgical mask หน้ากากทางการแพทย์นะคะ ด้านนอกนะคะ สามชั้นหนึ่งจะเป็นผ้าสปันนะคะช่วยลดแรงตึงผิวนะคะ ป้องกันน้ำป้องกันความชื้นได้นะคะ อันนี้คุณหมอตัดให้ดูเลยนะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะ สีเขียวไว้ด้านนอกเหมือนคลิปที่เราได้บอกกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไปตามดูกันได้ในเพจ Baby Matter by หมอเหมี่ยวนะคะ อันนี้ตรงกลางค่ะ ชั้นตรงกลางดูกันแน่ๆไม่มีรูนะคะ ชั้นตรงกลางไม่มีรูนะคะ และค่อนข้างจะเหนียวนะคะ อันนี้คือป้องกันเชื้อไวรัสนะคะ แล้วก็ป้องกันเชื้อโรคชั้นตรงกลางนะคะ แล้วก็ชั้นในสุดนะคะ ชั้นในสุดคือ ผ้าสปันนิ่มๆนะคะ สีขาวเอาไว้ด้านในนะคะ จะไม่ระคายเคืองผิวนะคะ นี่คือสามชั้นที่ได้มาตรฐานดูกันอีกครั้งนะคะ ด้านนอก ตรงกลางนะคะกันเชื้อไวรัสนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ อยู่ด้านในผิวนะคะ อันนี้สามชั้นที่คุณหมอใช้ตรวจคนไข้จริงนะคะ มีขดลวดอยู่ด้านนอกนะคะ ส่วน หน้ากากอนามัยที่ถามว่าที่เราซื้อกันอาจจะต้องตัดดูนะคะ อันนี้ ลองตัดดูแล้ว อันนี้เป็นสีฟ้าเนาะ อันนี้เหมือนกันนะคะ ก็ลักษณะเหมือน surgical mask เลยผ้าสปันอยู่ด้านนอกบางๆ กันความชื้น กันน้ำ กันน้ำมูกน้ำลายนะคะ ส่วนด้านใน ด้านในก็คือเหมือนกันเลย มี ตรงนี้นะคะสำคัญคือกันเชื้อไวรัสนะคะ เป็นหนาๆไม่มีรูนะคะ นี่นะคะ เป็นหนาๆไม่มีรูเนาะ อันนี้คือกันเชื้อไวรัสได้นะคะ แล้วก็ด้านในเป็นสปันสีขาวนะคะ อันนี้นะคะ ป้องกันนิ่มๆ มีสามชั้นเหมือนกัน อันนี้ที่ ได้รับมานะคะ มีเพื่อนๆซื้อมาให้นะคะ เป็นสีฟ้า อันนี้ก็เหมือน surgical mask นะคะ เป็นหน้ากากอนามัยชนิดหนึ่ง อันนี้คือได้มาตรฐานนะคะ ถามว่าหน้ากากอนามัย หน้ากาก surgical mask นะคะ ที่ได้มาตรฐานเนี่ย การเชื้อไวรัสได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่ปกตินะคะ การเชื้อไวรัสได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าจะให้ดีกัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือจะต้องปิดไมโครปอนะคะ ให้อยู่ด้านบนนะคะ ให้ลักษณะเนี่ย อ่า นี่นะคะ ปึ๊บ เหมือนที่คุณหมอบอกนะคะ จับห่วงด้านข้าง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ติดไมโครปอปุ๊บ นี่นะคะให้แน่นตรงนี้นะคะ อันนี้จะป้องกันเชื้อไวรัสที่จะเข้ามาได้นะคะ อันนี้จะป้องกันเชื้อไวรัสหลังจากติดไมโครปอด้านบน ด้านข้างนะคะ อันนี้จะสามารถป้องกันได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้นะคะ สามารถซีลด้านข้างได้นะคะ สองข้างบนด้านข้างนะคะ ให้แน่นนะคะ อันนี้จะป้องกันเชื้อไวรัสได้ดีขึ้นนะคะ และเราก็จะสังเกตเห็นว่าด้านนอกเนี่ย ของ surgical มันจะกันน้ำได้ด้านสีเขียวนะคะ หยดน้ำลงไป อ่า นี้เห็นไหมคะ ดูใกล้ๆเลย ดูใกล้ๆ อ่า น้ำกันน้ำได้นะคะ อันนี้กันน้ำได้ อ่า ส่วนหน้ากากที่ไม่ได้มาตรฐาน เช่นหน้ากาก เช่นหน้ากากอันนี้นะคะ ได้รับมา อ่า มี อันนี้ได้รับมานะคะ ยืมเขามา อันนี้ยืมเขามานะคะ อ่า มีสี่ชั้นด้วยกัน ชั้นนอกที่เหมือนลดแรงตึงผิวนะคะ เป็นผ้าสปัน ชั้นที่สอง อืม เขาบอกมีสี่ชั้นเลยหนามาก ดูกันว่ากันเชื้อไวรัสได้หรือเปล่านะคะ ชั้นที่สอง บางมากเลย มีรู ไวรัสเนี่ยขนาดอนุภาคมันเล็กนะคะ มัน มันผ่านรูพวกนี้ได้นะคะ ชั้นที่สาม เป็นผ้าสปันเหมือนกัน แล้วก็ชั้นที่สี่ก็เป็นสปันมีรูเหมือนกันนะคะ อันนี้สี่ชั้นแต่ไม่มีชั้นกรองไวรัสอยู่ด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สี่ชั้นแต่เป็นผ้าสปันหมดเลย อันนี้คือมันไม่ได้มาตรฐานนะคะ มันกันเชื้อตัวไวรัสไม่ได้ไม่มีแผ่นกรองเชื้อโรคนะคะ มีแต่ผ้าสปันสี่ชั้นเลยนะคะ แล้วก็มาดูอีกอันนึง อันนี้ก็ยืมเขามา อ่า อันนี้ก็ยืมเขามานะคะ อันนี้นะคะ หนึ่ง ผ้าบางๆ นี่นะคะ ปึ้ง มีรู นะคะ ไม่กรองเชื้อโรคนะคะ อันที่สอง ปึ้ง มองทะลุผ่านได้นะคะ เป็นผ้าสปันเหมือนกัน และชั้นที่สามสปันเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่สามารถกรองเชื้อไวรัสได้นะคะ อ่า อาจจะกันน้ำได้นิดหน่อยที่มีสีลักษณะเหมือนสีฟ้าๆนี่นะคะ อ่า หยดน้ำลงไปปึ๊บ โอ้โห โอ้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  อันนี้กันน้ำ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า กันน้ำได้นิดหน่อยนะคะ อันนี้คือจุดประสงค์เราต้องการจากการเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้น ควรจะแอบตัดดูนิดนึงนะคะ ว่ามันมีแผ่นกรองไวรัสหรือเปล่านะคะ อ่า มีคนถามเข้ามาว่า อ่า แอลกอฮอล์เจล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เจลนะคะ เหมือนที่สอนไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ล้างมือ หก ขั้นตอน มีอะไรบ้างคะ ทวนได้ ด้านหน้า ร่องนิ้วมือ หนึ่ง ด้านหลัง สอง ร่องนิ้วมือ สอง นะคะ สอง ร้องเพลงช้าง สอง รอบ Happy Birthday สอง รอบนะคะ ได้ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ อ่า สาม นี่นิ้วโป้ง อ่า สี่ ร่องนิ้วมือ ห้า อ่า ล้างมือฝ่ามือแล้วก็ข้อมือ หก นะคะ อันนี้ หก ขั้นตอนและต้องล้างนานเพื่อให้เชื้อไวรัสนะคะ มันออกจากร่องนิ้วมือฝ่ามือออกให้หมดนะคะ มันต้องชำระล้างปอกหุ้มไวรัสออกไป แล้วก็ชำระล้างตัวไวรัสออกไปนะคะ ด้วยสบู่หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เจลนะคะ อันนี้ก็สามารถชำระล้างได้ มีคนถามว่าแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ใช้ได้ไหม คือเปอร์เซ็นต์สูงๆน่าจะดี อันนี้มีคนถามเข้ามา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันจะระเหยเร็ว แอลกอฮอล์มันจะระเหยเร็ว เพราะฉะนั้น เวลาที่มันจะมาฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันจะน้อย อ่า แป๊บเดียวอยู่บนมือแล้วก็ระเหยไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือไม่สามารถที่จะ เชื้อไวรัสเนี่ยเปลือกหุ้มข้างนอกยังไม่ทันละลายเลย แอลกอฮอล์หายหมดแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นแนะนำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เจลนะคะ ที่มีสารฆ่าเชื้อโรคและก็สารก่อเจลนะคะ แล้วก็ต้องไม่แห้งเร็วเกินไปนะ ล้างเหมือนล้างมือ หก ขั้นตอนเลย ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีเจลก็น่าจะยังอยู่นะคะ อ่า อันนี้แสดงว่าได้มาตรฐานนิดนึง ควรจะมีเลขรับรอง มีออยรับรองนะคะ สาม ถามว่ากลับไปบ้านจะทำยังไง เสื้อผ้าทำยังไงดี อุณหภูมิที่ หกสิบ องศานะคะ สามารถที่จะฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าถ้าเครื่องซักผ้าที่บ้านตั้งอุณหภูมิ หกสิบ องศาได้เลยนะคะ สามารถที่จะซักพวกเชื้อไวรัสฆ่าโควิด สิบเก้า ได้นะคะ เครื่องใครสามารถตั้งได้ตั้งเลย หกสิบ องศา นะคะ อย่าลืมว่ากลับไปบ้านนะคะ กลับไปบ้านควรจะอาบน้ำแล้วก็สระผมชำระล้างร่างกายก่อนที่จะสัมผัสลูกน้อยก่อนที่จะกอดหอมลูกน้อยนะคะ ถ้าไม่งั้นเราจะนำเชื้อโควิด สิบเก้า ไปหาลูกๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาบน้ำสระผมด้วยนะคะ ล้างมือก่อนที่จะกอดก่อนที่จะหอมลูกนะคะ อืม สำคัญคืออยู่บ้านนะคะ ไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะ ช่วยกันนิดนึงนะคะ ลดการแพร่ระบาดของเชื้อนะคะ อยู่บ้านกันนะคะ อ่า แล้วก็สำคัญคือรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันนะคะ เราจะรอดจากโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันค่ะ